Crossing future.
5 เรื่องจริงเกี่ยวกับหลุมดำ ปรากฏการณ์สุดลึกลับที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องอึ้ง 1. หลุมดำเกิดจากการตายของดาว หลุมดำคือจุดจบของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ หลังจากที่มันระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาแรงดึงดูดมหาศาลก็จะทำให้เกิดเป็นหลุมดำที่ไม่มีอะไรหนีออกมาได้ 2. แสงก็หนีไม่พ้น เพราะแรงโน้มถ่วงของหลุมดำเข้มข้นมาก แม้แต่แสงซึ่งเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในจักรวาล ก็ไม่สามารถหลุดรอดออกมาจากมันได้ 3. มีหลายขนาด หลุมดำมีตั้งแต่หลุมดำขนาดเล็กไปจนถึงหลุมดำขนาดมวลยวดยิ่ง ที่มีขนาดใหญ่มหาศาล รวมถึงที่ศูนย์กลางทางช้างเผือกของเราเองด้วย 4. เวลาเดินช้าลงเมื่อใกล้หลุมดำ หากเราอยู่ใกล้หลุมดำ เวลาเราจะเดินช้ากว่าเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ไกลจากมัน นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการขยายเวลา ซึ่งสัมพันธ์กับทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ 5. หลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น มีทฤษฎีบางอย่างบอกว่าหลุมดำอาจเชื่อมโยงไปจักรวาลคู่ขนาน หรืออาจเป็นทางเชื่อมไปสู่มิติอื่นที่เรายังไม่รู้จัก อย่าลืมกดติดตามสมองบวมเพื่อฟังเรื่องราวต่อไป
ในวันที่ประวัติศาสตร์โลกต้องจารึก การสำรวจอวกาศได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อสหภาพโซเวียตได้ปล่อยสปุตนิก 1 ดาวเทียมดวงแรกของโลกขึ้นสู่วงโคจร ในวันที่ 4 ตุลา คศ 1957 มันสามารถส่งสัญญาณวิทยุกลับมาที่โลก ซึ่งเป็นการทดสอบเทคโนโลยีอวกาศที่สำคัญในยุคนั้น สปุตนิก 1 มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง 58 เซนติเมตร และหนักแค่ 83.6 กิโลกรัมเท่านั้น แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล การปล่อยสปุตนิก 1 ไม่ได้เป็นแค่การทดสอบเทคโนโลยี แต่ยังเริ่มต้นการแข่งขันอวกาศระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตที่ดำเนินมาตลอดสงครามเย็น มันเป็นก้าวแรกของมนุษยชาติสู่การสำรวจอวกาศ และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนานวัตกรรมในยุคอวกาศ วันนี้เราได้เห็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในอวกาศ แต่ทุกอย่างที่เริ่มต้นเกิดจากสปุตนิก 1 สมองบวม
ดาวเสาร์หรือที่รู้จักกันในชื่อราชาแห่งวงแหวน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 6 จากดวงอาทิตย์ และเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในระบบสุริยะรองจากดาวพฤหัส และที่ทำให้มันโดดเด่นสุดๆ คือวงแหวนขนาดมหึมา วงแหวนพวกนี้ไม่ได้เป็นชิ้นเดียว แต่ประกอบด้วยชิ้นส่วนเล็กๆของน้ำแข็งและหินที่โคจรรอบดาวด้วยความเร็วสูง บางคนอาจจะยังไม่รู้ วงแหวนของดาวเสาร์บางวงบางจนมองไม่เห็นด้วยกล้องธรรมดา แต่ถ้าได้เห็นชัดๆ บอกเลยว่าสวยจนลืมหายใจ รู้ไหมว่านักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวงแหวนของดาวเสาร์อาจเกิดขึ้นจากดวงจันทร์ที่ถูกทำลายเมื่อหลายล้านปีก่อน และนี่คือหนึ่งในเรื่องมหัศจรรย์ของจักรวาล ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สมองบวม รู้ไหมว่าหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จักคือฟีนิกซ์ A มันมีมวลถึง 1,000 ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ ใหญ่จนแม้แต่จินตนาการก็ไม่พอ ฟีนิกซ์ A ยังช่วยควบคุมกระจุกดาราจักรฟีนิกซ์คลัสเตอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มดาราจักรที่ร้อนแรงที่สุดในจักรวาลด้วย และมันไม่เหมือนหลุมดำทั่วไป ฟีนิกซ์ A ช่วยกระตุ้นการสร้างดาวฤกษ์ใหม่ ทำให้จักรวาลยังคงเต็มไปด้วยความงดงาม หลุมดำฟีนิกซ์ A ทำให้เรารู้ว่าจักรวาลยังมีอะไรอีกมากที่เราไม่เข้าใจ แล้วคุณล่ะ อยากรู้เรื่องอะไรอีกบ้าง คอมเมนต์มาบอกเลย อย่าลืมกดติดตามสมองบวม เพื่อฟังเรื่องราวต่อไป รู้ไหมว่าดาวพลูโตไม่ได้เป็นดาวเคราะห์แล้ว ย้อนกลับไปปี 2006 นักวิทยาศาสตร์จาก IAU ได้ตัดสินใจลดสถานะของดาวพลูโตจากดาวเคราะห์เป็นดาวเคราะห์แคระเหตุผลก็เพราะว่าดาวพลูโตไม่สามารถเคลียร์วงโคจรรอบตัวเองได้ ในขณะที่ดาวเคราะห์อื่นๆ จะมีวงโคจรที่ชัดเจน แต่พลูโตดันแชร์วงโคจรกับวัตถุอื่นๆ ในแถบไคเปอร์ ซึ่งอยู่สุดขอบระบบสุริยะของเรา แต่พลูโตยังคงเป็นดาวเคราะห์แคระที่มีความพิเศษมากๆ มันมีดวงจันทร์ของตัวเองถึง 5 ดวง และมีบรรยากาศบางๆ ที่มีไนโตรเจนและมีเทนอีกด้วย แล้วคุณล่ะ คิดถึงพลูโตในฐานะดาวเคราะห์เหมือนเดิมไหม อย่าลืมกดติดตามสมองบวม เพื่อฟังเรื่องราวต่อไป รู้ไหมว่าสัตว์ตัวแรกที่ไปอวกาศคือใคร มันคือสุนัขตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าไลกา ในปี 1957 ไลกาหมาพันทางจากรัสเซีย ได้กลายเป็นสัตว์ตัวแรกที่ถูกส่งออกไปนอกโลก บนยานอวกาศที่ชื่อว่าสปุตนิก 2 ไลกาถูกเลือกเพราะเป็นหมาจรจัดที่เชื่อว่าร่างกายแข็งแรงมาก และพร้อมสำหรับภารกิจครั้งนี้ แต่ด้วยเทคโนโลยีในตอนนั้น ไลกากลับไม่สามารถเดินทางกลับมาได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ถึงแม้ไลกาจะไม่สามารถกลับมาได้ แต่เธอก็เป็นก้าวแรกของการสำรวจอวกาศ ที่ทำให้มนุษย์สามารถไปดวงจันทร์และไกลกว่านั้น ต้องขอบคุณไลกาสุนัขที่เป็นตำนานในประวัติศาสตร์อวกาศ นอกจากไลกาแล้วยังมีสัตว์ชนิดอื่นที่ถูกส่งไปนอกอวกาศ เพื่อนๆคนไหนรู้บ้าง ลองคอมเมนต์ดูกันหน่อย และอย่าลืมกดติดตามสมองบวมเพื่อฟังเรื่องราวต่อไป 6. พระอาทิตย์สีเหลือง ความจริงคือพระอาทิตย์เป็นสีขาว แต่เมื่อมองจากโลก สีของมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เพราะชั้นบรรยากาศของเรานั่นเอง 7. การขึ้นไปบนอวกาศ เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีชุดอวกาศ การขึ้นไปได้แต่มีเวลาจำกัดมาก ถ้าไม่มีชุดป้องกันจะเสี่ยงกับอันตรายและอยู่ได้แค่ไม่กี่วินาที 8. อุกกาบาตลุกเป็นไฟ เพราะแรงเสียดทานจากอวกาศ จริงๆ แล้วเกิดจากแรงเสียดทานกับชั้นบรรยากาศของโลก เพราะในอวกาศไม่มีอากาศให้เกิดแรงเสียดทาน 9. แสงดาวกระพริบเพราะตัวมันส่องไม่เสถียร แท้จริงแล้วแสงดาวกระพริบเพราะแสงผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาต่างๆของโลกทำให้เกิดการหักเห 10. หลุมดำจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป จริงๆ แล้วหลุมดำก็มีแรงดึงดูดเหมือนวัตถุทั่วไป ถ้าไม่เข้าใกล้เกินไปก็จะไม่เป็นอันตราย ฟังจบแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร 10 เรื่องที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับอวกาศ 1. ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วง จริงๆ แล้วมีแรงโน้มถ่วงทุกที่ในจักรวาล แค่ในอวกาศแรงดึงน้อยมากจนทำให้เราเห็นนักบินลอยอยู่ได้ 2. ดวงดาวระเบิดตลอดเวลา ดวงดาวไม่ได้ระเบิดตลอดเวลา แต่การเกิดซูเปอร์โนวาเกิดขึ้นแค่ในบางดวงดาวที่หมดอายุการใช้งานแล้วเท่านั้น 3. อวกาศมีเสียงดัง จริงๆ แล้วในอวกาศไม่มีเสียงเลย เพราะไม่มีตัวกลางให้เสียงเดินทางได้ 4. ดาวเคราะห์ต้องมีพื้น ดาวเคราะห์แก๊สอย่างเช่นดาวพฤหัสและดาวเสาร์ไม่มีพื้นให้เหยียบเลย มีแค่ชั้นแก๊สหนาๆเท่านั้น 5. ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมาก จริงๆแล้วดวงจันทร์อยู่ไกลจากโลกถึงประมาณ 384,000 กิโลเมตร คุณเคยคิดไหมว่าการลอยอยู่กลางอวกาศแบบไม่มีใครอยู่รอบๆมันจะรู้สึกยังไง ลองนึกภาพตัวคุณอยู่ในชุดนักบินอวกาศ มองไปรอบๆ เห็นแต่ความมืดที่ไร้ขอบเขต เห็นโลกอยู่ไกลๆ เหมือนจุดเล็กๆ ที่ลอยอยู่ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดๆ ไม่มีใครเลย คุณเริ่มคิดว่าหากเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไม่มีใครสามารถมาช่วยคุณได้ แม้ในใจจะรู้อยู่แค่ชั่วคราว แต่เพียงไม่กี่นาทีนั้น ก็อาจทำให้รู้สึกเหมือนว่าทั้งชีวิตได้หยุดลงแล้ว มันคือความรู้สึกที่ทั้งสวยงามและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน มันคือการได้เห็นความเล็กน้อยของตัวเอง และความยิ่งใหญ่ของจักรวาล หากเป็นคุณล่ะ จะรู้สึกยังไง รู้หรือไม่ คุณสามารถเข้าไปในหลุมดำได้หนึ่งครั้งในชีวิต แต่คุณจะไม่ได้ออกมาเลย